ดองกิ ชวนเช็คอินสาขาใหม่ล่าสุด MBK Center ยกระดับการช้อปปิ้งสไตล์เจแปนทาวน์ใจกลางกรุงเทพ พร้อมเปิดให้บริการแล้ววันนี้ บริษัทดองกิประเทศไทยจำกัด ร้านค้าอันดับหนึ่งด้านสินค้า ประเภทของใช้ และอาหารคุณภาพดี นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ในเครือบริษัทแพนแปซิฟิกอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัด PPIH ตอกย้ำการเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมที่สะท้อนความเป็นญี่ปุ่นอย่างครบวงจร ด้วยการเปิดตัว ดองดองดองกิ สาขา MBK Center Flagship Store อย่างเป็นทางการ ชูคอนเซปต์ Japan Brand Specialty Store ที่นำเสนอสินค้าผลิตภัณฑ์ และอาหารนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น หรือแบรนด์สินค้าที่ผลิตในญี่ปุ่นมากกว่า 12,000 ชนิด เพื่อยกระดับสู่การเป็นแหล่งช้อปปิ้ง แฮงเอาท์ และฟู้ดเดสติเนชั่น จุดหมายปลายทางในฝันของนักกินในสไตล์เจแปนทาวน์ที่เปี่ยมด้วยเสน่ห์ของรสชาติอาหาร และวัฒนธรรมญี่ปุ่นใจกลางกรุงเทพ โดยพร้อมเปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบแล้ววันนี้ ณ ชั้น 2 ศูนย์การค้า MBK Center
バンコク中心でずっと物件は探しておりました。で、やはり MBK さんは歴史があって、タイの方は誰でも知っている。で、バンコクの地方の方もバンコクに入るときには MBK からスタートするというふうに聞いていましたので、ちょうどその他に東急さんが撤退するところもちょうど重なりまして、ジャパンタウンというコンセプトを私たちが一緒になって作っていきたいというところで、マッチングお話があった次第です。
ก็ทำไมเหตุผลที่เปิดที่สาขา MBK นะคะ ก็คือตรงนี้ ทางเราก็คือหาสาขาที่จะเปิดที่ในกรุงเทพอยู่แล้ว ก็คือตรงนี้ก็มีจังหวะที่ทางโทกิวเขาปิดกิจการ ก็คือเรามามีโอกาสที่เรื่องที่จะมาเปิดที่สาขา MBK ด้วยค่ะ และนอกจากนั้นก็คือทางเราก็ได้ยินข่าวมาว่าลูกค้าคนไทยส่วนใหญ่เขาจะมาที่เที่ยวที่ MBK อยู่แล้ว ก็คืออยากให้ทุกคนรู้จักสินค้าญี่ปุ่นด้วยก็คือมาเปิดที่ MBK เนี่ยค่ะ
อีก6สาขาที่บอกว่าจะเปิดหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นที่ไหนและจะไปต่างจังหวัดเมื่อไหร่
今後の出店について、どこの店舗あたりに出店する予定がありますか？ MBK 以降です。
はい、1年ごとに大体3店舗ずつ出店したいというふうに考えておりまして、あと2年、3年かな、3年で、10店舗をまずは目標としています。出店場所としましては、バンコクのを中心に、北側、西側、南側という形で現在は探しております。
ก็คือทางเราก็จะมีแผนว่าปีละ3สาขาที่จะเปิดนะคะ ก็คืออีก 2-3 ปีก็คือจะมีทั้งหมดประมาณ10สาขาหลังจากนี้นะคะ
はい、MBK 店のコンセプトはすぐ食べられるという点の強化と、あとは日本のお土産としての需要がオフィス需要と学生さんの需要にマッチするんじゃないかと。もう一つは日本のスイーツが非常に既存店でも好まれておりますので、そちらを強化させていただいております。
ก็คือจะมี2เรื่องนะคะ ก็คือเหตุคอนเซปต์ของที่สาขา MBK ก็จะมีตรงที่อาหารที่รับประทานได้เลย กับอาหารของที่เป็นของฝากซื้อกลับไปได้ให้เพื่อนๆหรือว่าครอบครัวนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีอาหารที่เป็นของหวาน เพราะว่าแถวแวดล้อมนี้จะมีเหมือนกับนักเรียนหรือว่าพนักงานที่ทำงานที่ออฟฟิศก็คืออยากให้มีเข้ามาซื้อของหวานของญี่ปุ่นลองทานตรงนี้ด้วยค่ะ
店舗の装飾も日本のドンキにすごく近くて。
แล้วนอกจากนั้นก็จะมีการตกแต่งก็คือจะตกแต่งคล้ายๆของญี่ปุ่นดองกี้โฮเต้เลยนะคะ ก็คือเลียนแบบของดองกี้โฮเต้มาทำที่ตรงนี้ ค่ะ
品揃えを増やすというよりも、今まで既存店で人気だったものに対して、傾斜、商品をやめるものはやめて、増やすものを増やす。それが先ほど申し上げた、スイーツであったり、お土産であったり、お菓子というところに傾斜してます。
ก็คือตรงนี้ที่เรามีประสบการณ์สาขา1 2 3มาใช่ไหมคะ แล้วก็เอาสินค้าที่ขายดีๆ มาขายที่สาขานี้ เช่นก็คือจะเป็นของหวานหรือของฝาก คือตรงนี้ค่ะเราก็เน้นตรงนี้มาเลยค่ะ สาขา MBK
はい。商品の品揃えは、他の国に比べて非常に少ないんですけれども、一つ一つの商品をお客様に伝えることを重点を置いて進めています。それが人気の秘訣になっていて、従業員も楽しく販売していくということが、仕事の一部となっているから、拡大できていると。
ก็เหตุผลตรงนี้ที่ จะมีว่า ประเทศไทยก็คือไม่สามารถนำสินค้ามาเข้ามาที่ในประเทศไทยได้กับเทียบกับประเทศอื่นจะน้อยมากนะคะ แต่ว่าตรงนี้ทางเราก็คือแต่ละอันที่สินค้าเราก็คือเหมือนกับการที่จะสื่อให้ลูกค้าเข้าใจว่าสินค้านี้คืออะไรต่างๆ แต่ละครั้งก็คือจะเน้นตรงนี้และให้ลูกค้ารู้จักสินค้า ก็คือเราตรงนี้ก็คือให้พนักงานมีการสนุกกับเลือกสินค้าหรือว่าขายสินค้าตรงนี้ค่ะ
やはり、どんどんドンキで人気なのが、一つ目が、焼き芋です。今回入荷した焼き芋非常に甘いですから、ぜひご賞味ください。
ก็สินค้าที่ตอนนี้ที่อยากแนะนำก็คือทุกคนก็น่าจะทราบก็จะเป็นมันเผาญี่ปุ่นนะคะ ก็คือช่วงนี้ก็คือจะหวานมากเลย ก็คืออยากให้ลองชิมตรงนี้ด้วยค่ะ
เนื่องจากทางดองกิเนี่ยนะครับก็ ก็เป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปนะฮะของผู้ใช้บริการผู้ใช้ช้อปปิ้งทั้งหลายเนี่ยก็จะ คนที่ไปญี่ปุ่นก็จะรู้จักกับดองกินะฮะ
ドンキを知ってる
เราก็คิดว่าการที่เรามีทางดองกิมาอยู่กับ MBK Center ของเราเนี่ย
し、その行った時にドンキって
ก็จะสามารถที่จะเติมเต็มสมบูรณ์แบบให้กับทาง
で、そこに集客
MBK ของเรานะครับ
可能になります。
เพราะว่าเนื่องจากทางดองกิก็มีประสบการณ์มากในการที่
その他にそのドンキの小売としての経験もありますし、自社に揃えての
ขายสินค้าทางญี่ปุ่นนะครับ แล้วทางคนไทยเราเองก็ชอบสินค้าญี่ปุ่นนะฮะคนต่างชาติก็ชอบ
強みとしてあります。また
คิดว่าน่าจะเหมาะ
タイ人だけではなく外国人も
ที่จะ อยู่ที่ MBK Center
ドンキの商品
กับ location ของเราที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับก็จะสามารถให้การเดินทางโดยสะดวก
好きだと思います。で、その他にも交通の便だったり、
นะสามารถที่จะ มาช้อปปิ้งง่ายแล้วก็สะดวกสำหรับผู้ใช้บริการครับ
来やすいというところも売りとしてあります。
ก็อยากจะเชิญชวนผู้ใช้บริการนักช้อปปิ้งที่อยากได้ประสบการณ์
その
ในการที่จะเลือกซื้อสินค้าทางญี่ปุ่นของแท้นะครับที่มาจากญี่ปุ่น
お客さんに対してどういうコメントがありますか？そのドンキだったりMBK に来ることに対して。
นะครับของสดๆนะฮะที่ทางดองกิก็จัดมาให้
生鮮食品もそうなんですけども、
ผมคิดว่าในเทศกาลคริสต์มาสหรือในปีใหม่เนี่ยน่าจะเป็นโอกาสที่ดีเหมาะสม
あとはクリスマスやったり、イベント、そういうのタイミングとしてもこうやって開けられているということはすごくいいです。
นะครับที่จะได้แวะเข้ามาชมนะครับแล้วก็ คิดว่าดองกิที่นี่ก็เป็นสาขาที่ใหญ่นะครับตอนนี้เปิดเป็นสาขาที่ 4 ทาง MBK Center เราก็เป็นสาขาที่ ใหญ่นะครับมีสินค้าได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
MBK センターっていうのは店舗的に大きい面積がありますので、
น่าจะสามารถที่จะมาช้อปปิ้งแล้วก็จับจ่ายใช้สอยที่ MBK Center สาขาดองกิได้ครับที่ดองกิสาขา
商品がたくさん見れることができます。
MBK Center ครับ